ครับเพื่อนๆครับดูวิวครับวิว ยอดเขาครับ นี่เรากำลังเดินทางกลับนะครับเดินทางกลับ อันนี้ bye bye ข้างหลังครับ เดี๋ยวเราจะมาใหม่ครับ bye bye ข้างหลัง อันนี้ทางขึ้นนะครับอันนี้คือ ทางกลับบ้าน ใช่ครับ ผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นทางกลับบ้านฝั่งนี้ฝั่งขวามือผมส่วนฝั่งซ้าย เป็นทางที่ว่าเรา แลนด์มาร์กเลยครับที่มีธงชาติไทยปักอยู่เมื่อกี้ ไม่รู้จะกลับไปถึงบ้านเปล่า รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ อากาศมันเย็นจัด นี่ครับดูวิว ดูวิวครับดูวิว แป้งออกหมดเลยครับ แป้งออกหมดเลยครับ ร้อนจัดครับนี่ครับคือ นักต่อสู้การเดินทางครับมันต้องสุดยอดครับถ้าไม่อันนี้เขาเรียกเรามาถึงนี่เขาเรียกว่าสุดยอดเลยครับ อันนี้สุดยอดของจริงครับ แม้แต่สาวๆหุ่นเพรียวๆก็ยังมาถึงครับ อันนี้คือนักท่องเที่ยวครับ ผมลืมไม้เท้าเฉยเลย ดีครับ จะนั่งทานข้าวกันนะครับนี่ครับทานข้าวทานขนมกันก็มีครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปอีกที่หนึ่งครับ อยู่ฝั่งนู้นครับ สวยมากครับสวยมากขอบอก สวยมาก ที่นั่งอยู่เมื่อกี้เนี่ย ที่นั่งอยู่เมื่อกี้นี่สวยมาก ไอ้นั้นข้างนอกก็อีกเรื่องหนึ่งไอ้หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวเมียได้ดูคลิปนี้โดนด่า นี่ครับวิวครับ นี่ครับวิวเพื่อนๆชอบหมาชอบหมา นี่ครับอันนี้ผมถ่ายให้ดูนะครับอันนี้เป็นแยกเมื่อกี้นี่ผมยังไม่ได้มาตอนที่ขึ้นครับผมยังไม่ได้ ลงมาถ่าย ตรงเนี้ย ผม ถึงก็ต้องถอดรองเท้าเลยครับท่าน เพราะว่ามันจะลื่น นี่ครับดูวิวครับอันนั้นคือฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศ เมียนมานั้นเขายังทำข้าวเลื่อนลอยอยู่นะครับนู่นครับ ยังทำข้าวเลื่อนลอยอยู่ แต่ว่าไม่ใช่บ้านเรานะครับ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เขายังทำไร่ข้าวเลื่อนลอยกันอยู่นะครับนู่นครับ วิถีชีวิตธรรมชาติสมัยตอนที่ผมเด็กๆครับผมเป็นแบบนี้นะครับ โทษทีครับ พอดีขึ้นมาดอยสูงครับมันก็เลยอากาศก็เลยเปลี่ยนคอก็เลยคันนิดนึง ผมต้องมองกล้องเลยผมต้องมองทางเลยครับผมจะตีลังกาไหลตลบเลยครับเนี่ย ไม่ใช่ตลบเดียวนะครับไม่ใช่3ตลบด้วย เป็นพันๆตลบเลยครับเนี่ยกว่าจะลงไปถึงก้นเหวอะครับ นี่ครับ ดูเหี่ยวทีครับ ลึกไม่ลึก ดูเหี่ยวครับ ค่อยๆย่องครับ ย่องเบาครับ ดูผมต้องประคองตัวนิดหนึ่งครับ ผมลืมไม้กระเท้าผมเฉยเลยครับ ผมก็เลยต้องใช้นี่แหละหญ้านี่คอยดึงไว้เอาผมหลอกมาทั้งลากเลยเพื่อน ดีนะหัวไม่ทิ่ม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาเที่ยวใหม่นะครับ นี่ครับ ช่อง YouTube ผมนะครับ ธนวินท์ ลุยชมธรรมชาติครับ อันนี้คือพวกพี่ๆที่อยู่กรุงเทพกันนะครับ เขาอุตส่าห์มาถึงบ้านเราเลยครับ เราเป็นเจ้าของพื้นที่แท้ๆ ทำไมเราต้องลงทุนรีวิวสถานที่เราด้วยสิ เพื่อให้เศรษฐกิจในบ้านเราจะได้ดีขึ้น เขามาเที่ยวเขามาซื้อของอะไรเรา เงินทองจะได้หมุนเวียน ต้องรีวิวบ้านเรามั่ง ไม่ว่าต่างประเทศ หรือในประเทศ นี่ อันนี้คือ
ราชาวานรแห่งขุนเขา
ห มอใหญ่ครับ อันนี้ นักสำรวจ พื้นที่นี้ครับ
ราชาลิงแห่งขุนเขา
<laughs> ดูครับ <laughs> วิวสุดยอดครับ ฝั่งนู้นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับ ฝั่งนู้นครับ
ตรงนี้ลื่นนะพ่อระวังนะ
นี่ครับ ธนวินท์พาลุยชมธรรมชาติครับ นี่ครับของแท้ครับ ของแท้ ของแท้ ของแท้แท้ว่า เอามันน่ากลัวแต่ว่า กูจะกล้าไปเหรอ
มือเดียวระวังโทรศัพท์ตกนะ
ข้อมือไม่ต้องถ่ายข้อมือ
แต่ว่าผมไม่กล้าไปเลยครับ ตอนนี้เพราะว่าเชิงผมไม่ค่อยดีครับตอนนี้
แค่นั้นพอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องลงมาแล้ว
เฮ้ยกูลงมาได้ตรงนั้นน่ะโอ้เอาตรงนั้นนะกูเอาอยู่
แล้วก็มือดูกัญชาด้วย
ไป
ไอ้ตรงนี้กูเอาอยู่
เดินดีๆ
พอดีเมื่อกี้ผมไปกระชากไป หนึ่งกระบอกมันก็เลยออกจะ
จะเซเซซะหน่อย
โลกหมุนนิดนึง
เลยย่อแบบเป็นว่าหนูโหลด
ผมกล่าวว่าผมจะไปนู่นเลยครับ แต่ผมไม่กล้าครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเอาให้
อันนี้ถ้าเราอ้อมลงไปตรงนี้มันน่าจะใกล้กว่า
โอกาสหน้าเดี๋ยว
เอาแต่ผมไม่ได้
ผมจะถวายชีวิตเลยครับ
เออแค่หันมาเมื่อกี้น่ะ
ผมไม่กล้าไปครับ
หันมาอีกนิดนึง ผมไม่กล้าไปแล้วผมก็ไม่กล้า
ขาผมสั่นเด็กๆๆๆ
ดูเดิมเมื่อกี้น่ะ
คอบอก นี่ครับที่เขาเรียกว่าเขาแหลมอะของจริงครับ
พี่แหลมพี่แหลมดอก
ไม่ใช่พี่แหลมนะครับ ไอพี่แหลมหัวล้านนั่นไม่ใช่ครับ
พี่หันขาออกไปทางนู้นอ่ะเออ
นี่ครับ ผมอยากจะไปนู่นแย่เลยครับ แต่ว่าผมไม่กล้าไปครับ ขาผมยืนผมยังสั่นอยู่เลยครับเนี่ย ไม่ได้สั่นสู้นะครับ สั่นกลัว นู่นครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ว่ามึงยืนดีๆเด้
กางแขนกางแขน
กูเสียวสันหลังแขนมึงได้หรือเปล่า
อันนั้นฝั่งบ้านเราครับ ประเทศไทย นู่นครับ โอ้โห ผมอยากจะไปถ่ายรูปตรงนู้นอ่ะ ที่เขายืนอยู่อ่ะ แต่ว่าถ้าผมไปผมตายแน่ๆ
ดมนะ ถ้ามีดมบังคับดมนะ
นู่นครับ น่าปีนมากเลย
จริงๆหน้าวิว
แต่ผมไม่กล้าปีน
มันว่าถ่ายไหมลูก
ไอ้อันนั้นขึ้นอันนั้นขึ้น
โอ้โห ไอ้ป้องไม่กล้าไปเหรอ ไปถ่ายให้พ่อหน่อยดิ
เออ
ไม่ต้องแล้วพี่
อย่ามัวซั่ว
ดูครับ แต่เพื่อนๆเขาทักว่ามันอันตรายครับ แต่ว่าผมก็ว่าใช่
ไปธันวากลับมา
เพราะผม
ปนั้นจะกลับมาละ
งั้นน้องถ่ายให้หน่อยดิ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ผมธนวินลุยชมธรรมชาติครับ
พาก็ได้น้องลงมาถ่ายให้หน่อยนะ
นี่ครับ ธรรมชาติของแท้ของแท้แต่ว่า
มึงให้ไอ้ล่ามึงอยู่ตรงนู้นทำไมมึงไม่ใช้มันวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมึงพื้นกูได้พูดคุณค้าอะไรคุณท่านอะไรเนี่ย
ธันวานุถ่ายให้พี่น้ำหน่อยลูก
ฉันเธออะไรเนี่ยพูดอะไรมึงกู
ธันวาถ่ายไม่ใช่พี่มานั่งลูก
ไม่พอเลย
ทำให้ล่ามึงถ่ายให้ดิไอ้น้ำกูไม่ลงไปกูกลัว
ธันวาถ่ายให้ป้าหน่อยลูก
ถ้าเกิดเรามาตอนเช้านะพวกพี่ๆน้องๆเอ้ยหมอกนี่เสมอหัวผมนี่แหละเนี่ย
ไม่ ให้น้องถ่ายให้
อันนี้ไม่ใช่หมอกนะครับ อันนี้ผมย้อมผมมา
พี่มานั่งกัน
อันนี้ไม่ใช่หมอกนะครับ มันแล้วก็ไม่ใช่ฤดูใบไม้แห้งด้วย นี่ครับ ถ้าเรามาตอนเช้าครับหมอกนี่จะเสมอหัวเลยครับขาวโพลนนะครับไม่ใช่หัวผมนะ
เนี่ยกู